มาแล้วข่าวดีล่าสุดของใบเฟิร์น แฟนๆ พากันเฮ ยิ้มไม่หุบต้อนรับข่าวดี สวยรวย โสด แถมงานรุมไม่หยุดจริงๆสำหรับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก นอกจากผลงานละครเรื่องใหม่อย่างทองประกายแสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด จะทำเรตติ้งพุ่งแล้ว เธอยังมีทั้งงานโฆษณา และงานอีเวนต์เข้ามาไม่ขาด และล่าสุดดูเหมือนว่าความสวยเข้าตาแบรนด์สกินแคร์ระดับโลกอย่าง เอส เค ทู เข้าแล้ว เมื่อทางแบรนด์ได้เลือกใบเฟิร์นให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ ท่ามกลางการแสดงความยินดีจากแฟนคลับมากมาย ก่อนหน้านี้ใบเฟิร์นได้ออกมาโพสต์ว่า Crystal Clear Skin คือเวลาที่ฉันรู้สึกมั่นใจในผิวเปลือยเปล่าที่ดีที่สุดของฉัน ได้รับเกียรติให้เป็นพันธมิตรกับ เอส เค ทู เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอนนี้ เอส เค ทู เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวประจำวันของฉัน ซึ่งจำเป็นต่อการทำให้ผิวของฉันมีสุขภาพดีและอ่อนเยาว์ แทบจะรอไม่ไหวแล้วกับการเดินทางที่น่าตื่นเต้นครั้งใหม่ข้างหน้า รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ เอส เค ทู นะคะ